วันนี้เป็นวันเด็ก ก็จะ นำสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตมาฝาก เด็กๆและเด็กไทยทุกคนหรือเด็กไหนก็แล้วแต่อยู่ในประเทศไทย นำสิ่งดีๆมาฝาก ก็มีสิ่งดีอยู่4อย่าง อย่างที่หนึ่งก็กายดี ก็ขอให้เด็กทุกคนมีร่างกายที่สมบูรณ์พูนสุข ร่างกายที่ไม่บกพร่อง มือเท้า หูตาได้มาอย่างดีจากมารดาแล้ว ก็รักษาไว้ให้ดี อย่าให้บกพร่อง อย่าให้เสื่อมเสีย รักษาให้ดีที่สุด อย่าให้แข้งหักขาหักมือหักเท้าหัก ก็รักษาให้ดีและก็ให้อุดมสมบูรณ์อย่าอ้วนเกินอย่าผอมเกิน ดีที่สองก็คือวาจาดี พูดให้ไพเราะ หนูๆทุกคนพูดให้ไพเราะ พูดวาจา มีแต่คำจริงมีแต่คำที่ อ่อนหวาน พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ตนแก่มารดาบิดาแก่เพื่อน แก่คุณครู แก่คนทุกคนนะ คะขาจะจ๋าครับผม พูดให้ไพเราะอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น ผู้มีวาจาดี ประการที่สามก็คือใจดี ของดีที่สามก็คือใจดีให้มีใจดี เราได้ใจมาแล้ว ใช้ใจนี้คิดให้ดี คิดให้ถูกต้อง คิดอย่าละโมบโลภมาก คิดอย่าอาฆาตพยาบาทใคร คิดอย่าทำลายล้างใคร แต่คิดรู้จักประมาณตน คิดรู้จักแผ่เมตตา ให้แก่เพื่อนให้แก่ทุกคน และคิดช่วยเหลือเป็นจิตอาสาช่วยเหลือ ทุกคน ได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว แต่วิเศษไปกว่านั้นก็คือคิดสร้างสรรค์ คิดสร้างสรรค์คือคิดทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ สำเร็จประโยชน์ดีก่อให้เกิด ความดีงามขึ้นมาก็เรียกว่าคิดสร้างสรรค์ ดีที่สี่ก็คือปัญญาดี พัฒนาตัวเองให้เกิดปัญญาสูงสูงขึ้น ศึกษาเล่าเรียน อย่าหยุด อย่าท้อแท้กับเรื่องศึกษาเล่าเรียน ถ้าปัญญาดีแล้วเราจะมีดีครบถ้วนทุกประการนะ ขอฝากดีสี่ประการนี้ไว้แก่ลูกๆหนูๆทุกคน ขอให้ทุกคนดีสี่ประการแล้วก็จะโชคดีกันทุกคนนะ สวัสดี